หมูดำนี่เบาะเปียกหมดเลยนะครับ อันนี้รถขึ้นข้างบนใช่ไหมครับ สองครับ เราไปชมตลาดเช้าดีกว่า หมอกลงแรงมากเลยอะ หมอกเยอะมากเลยนะครับทุกคน กำลังจะไปขึ้นรถกันนะ สวัสดีเช้าอีกวันหนึ่งนะครับที่ปิล็อกนะฮะ มาดูบรรยากาศ ที่นี่กันนะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ โอเคไปดูข้างนอกกันครับ ที่นี่หมอกลงเยอะมากนะ ไม่ใช่หมอกดิไอ้อะไรนะ น้ำค้างลงเยอะมากนะครับ ดูดิ น้ำค้างลงเปียกหมดเลยนะ ท้องฟ้าดูครึมๆนะครับ เหมือนฝนจะตกยังไงไม่รู้ หมูดำนี่เบาะเปียกหมดเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นไปหมู่บ้านอีต่องอีกรอบหนึ่งเราจะขึ้นไปดูบรรยากาศ ตอนเช้าโอเค ไปกันดีกว่าครับ เดี๋ยวเราจะพาเที่ยวข้างบนไปดูหมอกนะทะเลหมอกนะฮะ พอดีมา เราอยากจะขึ้นไปดูทะเลหมอกกันนะครับ
เรื่อยๆได้แล้ว เมื่อวานผมก็ซักข้าวต้มทั้งวันแหละหม้อมันเริ่มเลย
อันนี้รถขึ้นข้างบนใช่ไหมครับ
ครับผม
สองครับ
สองเมื่อกี้นี่สี่ รออีกแป๊บเดียวครับเดี๋ยวได้ไปแล้ว
เขาเรียกว่าเขาอะไรนะที่ขึ้นไปครับ
เนินช้างศึกครับ
เนินช้างศึก
แล้วอยู่ข้างบนนานขนาดไหนอะคะ
ก็แล้วแต่ลูกค้าเลยครับ
เราต้องกลับรอพร้อมกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ รอกลับเลยครับไปกลับท่านละ50
ข้างบนสวยไหมครับ
สวยนะตอนนี้หมอกมันเยอะดูมอง
ผมก็ว่า
หมอก
ที่แรกว่าจะขึ้นมาหาข้าวกินว่าเห็นหมอกแล้วอยากขึ้นไปดู
โอ้หมอกวันนี้ทั้งวันแล้วไปดู
เหรอครับ
มันมาจากพัดมาจากทะเลพม่า มันมีมาติดกันแล้วเป็นอาทิตย์แล้ว เขาอย่าง
โอเคแล้วเราขึ้นไปข้างบนกัน
เพราะหน้านี้จริงๆแล้วมันไม่มีหมอกเพราะมันจะมีหน้าฝน
ไม่มีเหรอครับ
ครับผม
อ๋อ
อันนี้เป็นเมษาไม่มี แต่ตอนนี้มันมี เนี่ยเต็มเดี๋ยวก็ลงมาข้างล่างเต็ม
ครับ ปกติกี่คนครับขึ้นไปเนี่ย
10 ท่านครับผม
10 คนใช่ไหมครับ
10ท่าน ท่าน500 บาท
ดูหมอกเยอะเลย
เยอะเดี๋ยวก็ลงมาถึงหมู่บ้านแล้ว
เมื่อวานนี้เมื่อเช้าในเต็นท์ผมเปียกหมด
นอนที่ไหนเต็นท์ที่ไหนครับที่อะไร
ข้างล่างครับตรง อะไรนะทราบ
ศาลตำรวจอะค่ะ
อ๋อสพปิล็อก
ครับ โอเคนี่ก็คือบรรยากาศยามเช้านะของหมู่บ้านอีต่องนะครับ
เรื่องอะไรเนี่ยบอก
เดี๋ยวเราไปดูป้ายของเราดีกว่า ป้ายที่เราแขวนไว้เมื่อวานนี้นะฮะ ยังอยู่ไหมอ้วน ฝั่งโน้นเปล่า
ใช่ก็โผนั่นแหละแต่เขาไม่ดูไงเนี่ย
<laughs> หายไปแล้ว เราไปชมตลาดเช้าดีกว่า อันนี้ฝั่งนู้นนะหมอกลงแรงมากเลยอะ หมอกเยอะมากเลยนะครับทุกคน นี่เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับของหมู่บ้านอีต่องนะครับ หมอกลงเยอะมากข้างบนอ่ะเดี๋ยวเราก็จะขึ้นปิกอัพไปเนินช้างศึกนะครับเดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนนะครับขึ้นไปดู หมอกกันข้างบนนะครับโอเค กำลังจะไปขึ้นรถกันนะ
อ่ะเชิญเลยค่ะ
ขึ้นเลยแล้วกัน โอเคครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะพาทุกคนนะครับ เดินชม ตอนนี้ก็ ทะเลหมอกฮะ เยอะมาก
โห สายตายิ่งไม่ดีเจออย่างนี้แว่นไปจบเลย
<laughs>
แบบมันมองไม่ดีปะ
เยอะมาก เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับ อันนี้เขาเรียก
โอ้สัญญาณดีแท็กมีเว้ย
เหรอ เดี๋ยวไปดูข้างบนนี่ ไป
เราต้องขึ้นไปตรงนี้
คือทะเลหมอกตรงนี้เยอะมากนะฮะ
ใช่
คือมองแทบไม่เห็นอะไรเลย ในระยะไกลๆนี่มองไม่เห็นเลยนะ
แต่มองอะไรไม่ได้
หมอก ทะเลหมอกลงเยอะมาก มองอะไรไม่ได้เลย
เออ
ตรงนี้เป็นฐานปฏิบัติการช้างศึก แต่เขาห้ามขึ้นนะตรงนี้
มันเข้าไป
ก็ขึ้นได้ ก็เข้าได้มาแค่นี้ มาดูวิวตรงนี้กัน
แว่นก็ไม่ชัดถอดก็ไม่ชัด
เขาก็มองไม่เห็นเหมือนกัน มองอะไรไม่เห็นเหมือนกัน
โคตรทรมานอ่ะเธอคิดดูแบบ เข้าใจโมเมนต์ไหม
ว่า
มันมองไม่ชัดคือแบบ อะไรมันคืออะไรวะ
มันคือเหวไงตรงนี้ <laughs>
ในฝั่งไทยพม่าไหม
บ้านเธออยู่ฝั่งไหน โอ้โหคือทะเลหมอกนี่เต็มไปด้วยทะเลหมอกเลยนะ
ไม่มัน
เนี่ย
มัน
คือมองไม่เห็นอะไรเลย คือมองได้แค่เฉพาะระยะใกล้นะฮะ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็ หมอกเริ่มจางไปหมดแล้วนะครับ หลังตอนที่เราขึ้นมาแรกๆก็ หมอก
หมูมองไม่เห็นเลย
เป็นทะเลหมอกแบบ ทั่วเลยนะ มองแทบไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เห็นตรงนี้หรอกว่าคืออะไร
คือมองระยะใกล้ๆอ่ะนะระยะมองได้แค่ระยะใกล้ๆอ่ะครับ แต่ถ้ามองไปแบบระยะไกลๆอย่างเงี้ย มองไม่เห็นเลย ตอนที่เราขึ้นมาแรกๆก็จะเป็นทะเลหมอกคือปกคลุมไปหมดเลยนะครับ
8 โมงกว่าๆเริ่มแล้วนะ
8 โมงเริ่มมีแดดเริ่มมีหมอกหายไปแล้วหมดแล้ว ก็ บรรยากาศก็มีประมาณนี้นะครับ เนินช้างศึก
ฐานปฏิบัติการอยู่นู่นไงนู่นเห็นไหม
ฐานเป็น
ในฝั่งไทยใช้
ฝั่งนี้ของไทยฝั่งนั้นเป็นฐานปฏิบัติการของพม่า
กำแพงกำแพงกำแพง
อันนี้เป็นเขาสันเขานี่ก็จะเป็นกำแพงกั้นระหว่างประเทศไทยกับประเทศพม่านะครับ นี่นะครับเป็นสันกำแพงยาวไป นู่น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 เลยนะครับ
จะพาคุณไมตรีกลับบ้านก็ไม่ยอมกลับสักทีติดใจอยู่ประเทศไทย
<laughs>
ไปไหมกลับไหมคุณไมตรี
ได้เมียเป็นคนไทยแล้วก็ไม่กลับแล้วนะ
จริงๆอยากไปเที่ยวฝั่งนู้นเนอะรอให้สถานการณ์มันดีโควิดมันดีแล้วเราจะพาไปเที่ยวกันบ้าง
<laughs> ช่วงนี้ยังมี ช่วงนี้ยังมีเขาเรียกอะไรเขารบกันอยู่ยังยิงมีการเหตุการณ์ของทางพม่าอยู่
ได้ มาแล้วหมอกมาอีกแล้วหมอกมาอีกแล้ว
<laughs> ไม่กล้าเข้าไป
เห็นไหมเริ่มมาแล้วตอนแรกเราจะมองเห็นตรงนั้นหน่อยตอนนี้พอหมอกมาปั๊บเราจะเริ่มมองไม่เห็นแล้วเห็นปะ
ก็เนี่ย หมอกเริ่มมาอีกแล้วนะฝั่งนู้น หมอกส่วนมากจะมาทางฝั่งพม่านะ เพราะลมมันมาทางนู้นนะครับ
ตอนนี้ขณะนี้ลมตีปะทะเราอยู่
แล้วนี่ก็เป็นวัดของหมู่บ้านนะ ก็เป็นที่ที่เราขึ้นรถจากตรงนั้นนะฮะขึ้นมานี่ เป็นรถของชาวบ้านนะครับที่เขามา ให้บริการนักท่องเที่ยวอยู่นะฮะนี่ก็จอดตรงนั้นคันสีเขียวนี่ก็คือรถที่เราขึ้นมานะครับเมื่อเช้านี้นะครับ โอ้บรรยากาศดีนะข้างบน ดีมากเลย นี่ก็ยังมีรถ ขึ้นมาเรื่อยๆนะ แต่บรรยากาศหมอกทะเลหมอกนี่ก็คือหายไปหมดละ ส่วนมากก็หมอกก็จะมาจากทางฝั่งพม่านะครับ ก็นี่เป็นสันไปทางถึงนู่นเลยนะ สันกำแพงแบบสันภูเขาอะ ทางฝั่งพม่าก็สวยนะป่าฝั่งนู้น
ทั้ง
ประมาณนี้นะครับ บรรยากาศของเนินช้างศึกนะครับของหมู่บ้านนะครับ
หมอกก็มาเรื่อยๆแต่แดดมันมาแล้วมันทำให้พอยังเห็นไงถ้ามาเช้ากว่านี้อาจจะมองไม่รู้เรื่องเลยก็ได้
หมอกมา ใช่เพราะว่า หมอกทะเลหมอกเยอะมาก เป็นหน้าผานะน่าจะเป็นหน้าผามั้ง
ระวังตกด้วยนะ
คือเขา มีป้ายบอกว่าระวังตก
แสดงว่ามีคนตกไปแน่เลย
กิ้งโคโลโคโลลงไปไง
<laughs> กิ้งเขาโลเขาโลด้วยนะ
โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะ ย้ายเต็นท์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่เขื่อน ศรีนครินทร์กันนะครับ ตอนนี้ก็เวลา 9:44 น.แล้วนะครับ เดี๋ยวก็ จะเก็บเต็นท์แล้วก็จะออกเดินทางกันต่อนะครับ ไปที่เขื่อน ศรีนครินทร์นะครับ ของกาญจนบุรีนะครับ ทริปนี้จะเป็นทริปเที่ยวกาญทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับ วันนี้ก็เดี๋ยวเก็บเต็นท์ก็จะไปที่เขื่อนกันต่อ โอเค เดี๋ยวเราไปเก็บเต็นท์กันครับ